คุณครูเคยประสบปัญหาเด็กเล่นของเล่นแล้วไม่ยอมเก็บเข้าที่ไหมคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เคยประสบปัญหาต้องดุต้องบ่นลูกให้ลูกเก็บของเล่นให้เรียบร้อย โอ้โหปวดหัวกันไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะคุณครูส้มโอมีเทคนิคดีๆมาแชร์กันค่ะ เป็น 4 step ให้เด็กๆนะคะ ได้เก็บของเล่นด้วยตัวเอง โดยที่คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกำกับเลยค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะคุณครูส้มโอก็ได้นำวิธีการจากคู่มือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยมาผนวกกับเจ้าเล่มนี้ค่ะ มีชื่อเรื่องว่าคุณแม่นักจัดฉากสไตล์มอนเตสซอรี่ค่ะ
โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ พูดถึงเทคนิคการสร้างสภาพแวดล้อมให้เด็กดูแลตัวเองได้ เก็บของเล่นเองได้ทำงานบ้านเองได้ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบ่นค่ะ ซึ่งวิธีการเก็บของเล่นที่ในเล่มนี้บอกนะคะ ก็คือให้เก็บของเล่นเป็นเซตเป็นเซตเลยนะคะ แล้วก็กำหนดจุดใส่ถาดเอาไว้นะคะ ไม่เอาของเล่นมารวมกัน นี่ค่ะ คุณครูส้มโอก็เอาไปผนวกกับคู่มือหลักสูตรปฐมวัยนำมาใช้กับในห้องเรียนอนุบาลได้4 step ค่ะ
4 step ที่ว่านี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ step ที่ 1 เราจะต้องมาจัดห้องเรียนตามมุมประสบการณ์กันก่อนค่ะ อันนี้นะคะคุณครูส้มโอก็ยึดมาจากคู่มือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยเลย แต่ละมุมเนี้นะคะก็จะมีลักษณะของเจ้าของเล่น แล้วก็ลักษณะของการจัดมุมนะคะที่แตกต่างกันไป มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
มุมบทบาทสมมุติ เป็นมุมที่เด็กๆได้เล่นสมมุติได้เลียนแบบบุคคลต่างๆ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนมุมได้ตามหน่วยค่ะ อย่างเช่นมุมบ้าน มุมหมอ มุมร้านค้า การตกแต่งก็ใช้ของตามมุมได้เลยนะคะ มุมบล็อกประกอบไปด้วยของเล่นบล็อกไม้ให้เด็กๆได้ต่อและสร้างสรรค์ค่ะ ควรจะมีภาพถ่ายของสถานที่ต่างๆ มาสร้างจินตนาการให้เด็กๆด้วย แล้วก็ควรมีของเล่นจำลองรถเครื่องบินต่างๆ มาประกอบตกแต่งด้วยนะคะ มุมนิทานควรมีนิทานที่หลากหลายค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่สร้างบรรยากาศการอ่านเช่นพรมหมอน หรือว่าอุปกรณ์สำหรับการเขียนค่ะ และยิ่งถ้าได้ชั้นวางแบบโชว์ปกยิ่งดีเลยค่ะ มุมวิทยาศาสตร์ มีวัสดุต่างๆ จากธรรมชาติที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ควรจะมีเครื่องมือให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้สำรวจได้สังเกตได้ทดลอง แล้วก็ได้ค้นพบด้วยตัวเองด้วยค่ะ ส่วนมุมคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะมีวัสดุต่างๆ ให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักกับรูปร่าง รูปทรงจำนวน ตัวเลข ปริมาตร และก็น้ำหนักค่ะ
เมื่อคุณครูนะคะจัดมุมต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปค่ะ step ที่ 2 คือการนำของเล่นนะคะ มาแยกใส่ถาดให้แต่ละถาดเนี่ยนะคะ พอดีสำหรับผู้เล่น 1 คนค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มีโควิดด้วย แถมเด็กเนี่ยก็ต้องมา onsite ตามปกติแล้วนะคะ คุณครูส้มโอเลยใช้วิธีการนี้ค่ะ เพื่อให้เด็กๆ แต่ละคนเนี่ยได้มีของเล่นในถาดของตัวเอง ไม่มีปริมาณที่มากจนเกินไปที่ทำให้เด็กเหนื่อยต่อการเก็บนะคะ หรือว่าไม่น้อยจนเกินไปทำให้เด็กเล่นไม่สนุก เราก็กะให้มันพอดีกับเด็ก 1 ผู้เล่นต่อ 1 ถาดค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละถาดเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างค่ะ
และมาถึงใน step ที่ 3 กันค่ะ step นี้ก็คือให้คุณครูเนี่ยนะคะ ถ่ายภาพเจ้าของเล่นนะคะปริ้นมาแบบนี้เลยค่ะ วิธีการของคุณครูส้มโอนะคะ คุณครูส้มโอจะปริ้นมานะคะ เป็น 1 เซตเนี่ยจะมี 2 ภาพค่ะคุณครูคะเพื่อที่ว่าจะติดที่กระป๋องนะคะ หรือว่าที่ถาด 1 เซตค่ะ แล้วก็ติดที่บริเวณใต้ชั้นวาง 1 เซตค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และมาถึง step ที่ 4 ค่ะ step สุดท้ายแล้วก็คือการสร้างข้อตกลงกับเด็กๆ นั่นเองค่ะ โดยวิธีการนะคะเราอาจจะใช้คำพูดง่ายๆ อย่างเช่นว่าน้องไก่ลองดูนะคะว่าที่ฐานเนี่ยมีรูปของเล่นอะไรติดอยู่ ให้น้องเนี่ยนำของเล่นตามรูปภาพนี้นะคะ มาใส่มาเก็บให้เรียบร้อย แล้วเดินไปดูนะว่าที่ชั้นวางเนี่ยมีรูปภาพของเจ้าของเล่นเซตนี้อยู่ตรงไหนถ้ามีอยู่ตรงไหนก็ให้น้องนำไปเก็บตรงนั้นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการสอนให้เด็กๆเนี่ยฝึกการ matching หรือว่าการจับคู่ความสัมพันธ์ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เรายังสามารถสร้างระเบียบวินัยกับเด็กนะคะ ให้เขารู้จักว่าของทุกที่เนี่ยมีที่ที่จะต้องเก็บอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะตั้งเพ่นพ่านที่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการฝึกแนวคิดของเขานะคะ ให้เขาคิดอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น โตไปเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยหาอะไรก็เจอนะคะ ไม่ทำของหายบ่อยๆเนาะ แม้กระทั่งลูกชายของคุณครูส้มโอนะคะ ตอนนี้อายุ1ขวบ10 เดือนเอง คุณครูส้มโอนะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ เชื่อไหมเอ่ยว่าลูกชายของคุณครูส้มโอสามารถเก็บของเล่นนะคะ เข้าที่ได้ถูกต้องเลย
คุณช่วยหม่ามี้เก็บสิงโตหน่อยครับ สิงโต สิงโตอยู่ตะกร้าไหนนะ โอ้ถูกต้องเลยครับ นี่เลยตะกร้าสัตว์ของน้องปุณนะคะ แล้วแครปล่ะอยู่ตะกร้าไหน อยู่นี่เลย ถูกต้องเลยครับลูก และโซนนี้นะคะก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นโซนเครื่องเล่นที่เป็นรถต่างๆนะคะ คุณครูส้มโอก็ปริ้นภาพออกมาเป็นแบบ Bird Eye View เนาะเขาจะได้เก็บถูกนะคะ ว่าหันท้ายไปทางนี้หันหัวมาทางนี้นะคะ
คันนี้ก็เช่นเดียวกันหันล้อไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็หัวอ๋อใช่ไหมคะพี่ปูน
ถ้าหากว่าคุณครูชอบนะคะ ก็ลองใช้ 4 step ในการเก็บของเล่นนี้ไปประยุกต์ใช้กับที่ห้องเรียนได้นะคะ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ก็อยากจะนำไปใช้กับเด็กๆ กับลูกๆนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าบ้านไหนนะ อาจจะมีวิธีการเก็บของเล่นที่เจ๋งกว่านี้อีกนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาแชร์กันได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องของคุณครูส้มโอด้วยนะคะ วันนี้คุณครูส้มโอต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ